บทที่28โลกกลมขณะที่บรรยากาศในห้องกำลังตึงเครียดอยู่นั่นเองก็มีใครคนหนึ่งกดกริ่งหน้าบ้านจึงเหมือนระคังดังให้พักยกการสอบสวนเอาความผิดนัชเลทิ้งค้อนให้แฟนหนุ่มวงหนึ่งก่อนจำใจลุกขึ้นดูว่าเป็นใครพอเห็นอเวรายืนอยู่ที่รัว้วก็รีบเดินออกไปจากห้องทันทีหางตาเห็นละอองฝนเดินมาจากทางซ้ายแต่ยังอยู่ห่างประตูมากกว่า หล่อนเลยโบกมือให้และส่งเสียงบอกพอได้ยินเดี๋ยวซายขายให้หน้าเค้กเองฝนไปเถอะละองฝนโบกมือตอบแล้วเดินย้อนกลับทางเดิมนชเลเหลือบมองตามด้วยสายตาเป็นห่วงเรากับเห็นพี่สาวเดินกลับหนองน้ำที่มีจระเ้อ้าปากรออยู่แต่ก็จำต้องหันมาสนใจญ,ญาติที่หน้าบ้านก่อนสวัสดีค่ะนาเคก้กยกมือไหว้ฝ่ายนั้นเอาเวลารับไหว้และยิ้มให้ น้าเลไม่ต้องสังเกตมากก็เห็นแววหมองในดวงตาหน้าสาวถนัดเดาได้ว่าคงมีทุกข์มาขอคำปรึกษาจากแม่หล่อนตามเคยคุณแม่ยังไม่กลับนะคะบอกพลางไขกุญแจประตูให้เอารถเข้ามาไหมจอดไว้ข้างนอกนั่นแหละไม่เป็นไรนัดแม่ไว้ช่วงนี้เหรอคะเดี๋ยวสายโทรบอกให้ว่านาเค้กมาแล้วไม่ต้องปฏิเสธและก้าวเข้ามาข้างใน ไม่ได้นัดพี่น้องไว้หรอกกำลังเซ็งเงความจริงคุยกับซายก็ได้น้าเหงาไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากคุยกับซีที่มันกําลังย่ำแย่ยิ่งกว่าน้าอีกงั้นมาค่ะนัชทะเลจูมืออีกฝ่ายเข้าบ้านด้วยท่วงทีของผู้พร้อมจะให้ความอาทรอ,อันเป็นกริยาที่ติดมาจากแม่เมื่อละองฝนเดินไปเปิดประตูให้กับผู้มากดกริง่งทีแรกพฤหัสก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าใด แต่พอได้ยินเสียงของนัชเลร้องบอกความว่าหล่อนจะเป็นคนไปไขประตูให้น้าเค้กเองเด็กหนุ่มก็สะดุ้งเฮือกเพราะชื่อนั้นออกจะฟังไม่เป็นมงคลน,นักเมื่อเอ่ยขึ้นเท่าแถวนีน้แวบแรกแค่นึกว่าน่าจะบังเอิญชื่อพ้องกันแต่ก็ลุกขึ้นยงโยยงยกแอบชะเง้อมองออกไปหน้าบ้านเพื่อความแน่ใจซึ่งเมื่อลอดกิ่งไม้ใบบางกับเหลี่ยมเรือนก็เห็นความเป็นไปได้ถนัด และเพราะความที่ไม่ใช่คนสายตาสั้นร่างหญิงสาวผู้มาเยือนจึงปรากฏชัดขนาดต้องแยกเขี้ยวราวกับใครเอากับดักหนูมาหนีบก้นทำไมโลกถึงได้กลมยิ่งกว่าลูกโบลิ่งอย่างนี้รีบกลับลงนั่งในซุ้มชิงช้าแทบไม่ทันหัวใจเต้นตึกตึกแรงกระแทกของเรื่องบังเอิญระดับอุบัติเหตุทำให้มืนงงทำอะไรไม่ถูกไปชั่วครู่แต่พอละองฝนกลับมาถึงเขาก็าตีหน้าตาย ยิ้มให้หล่อนอย่างสนิทสนมใครเหลือฝนอ๋อหน้าสาวน่ะมีธุระกับฝนหรือเปล่าเปล่าหรอกหน้าเค้กชอบมาคุยกับแม่นี่แม่ยังไม่กลับหน้าเค้กก็คงต้องนั่งรอฝนต้องไปต้อนรับขับสู้หรือเปล่าผมกลับก่อนก็ได้นะอ้ายไม่ต้องคนกันเองให้สายเขาจัดการรายนั้นคุยกับหนุงกระหนิงกับหน้าเค้กถูกคออยู่แล้วเพื่อหัดเหงื่อตกในน้ำลายเหนียวจนกลืนแทบไม่ลง เอาเวลาสนิทกับนชเลเสียด้วยครอบครัวฝนนี่ท่าทางอบอุ่นดีจังนะเด็กหนุ่มรักษากริยาแจ่มใสไว้อย่างดิบดียิ้มแฉ่งกันทั่วนหน้าแถมมีคนเดินเข้าออกตลอดเหมือนพากันมาหาความสุขจากที่นี่ทั้งนั้นและอองฝนยิ้มปลืม่มใครจะมีความสุขได้เท่าต่อยละ่ะรวยอารมณ์ขันมองโลกสนุกสนานได้ทั้งวันเออเด็กหนุ่มทำทีล้วงกระเป๋าหยิบมือถือและพลิกข้อมือดูเวลา กี่โมงแล้วเนี่ยชะอุ้ยแกล้งทำตามถลนร้องราวกับใครเอามีดมาจิ้มเอวต่อยมีนัดเหรออืมเขาทำทีร้อนรนกดเบอร์เข้าบ้านตัวเองและเป็นการกดจริงมีคนรับจริงไม่จริงอย่างเดียวคือเนื้อความที่พูดฮลัลโหลพ่อเหรอไอ้เจ้ยไปถึงบ้านหรือยังใช่นะสีนัดมันไว้แล้วลืมสนิทคุยติดลมนั่นแหละนั่นแหละไอ้เจ้ยที่หน้าเหมือนปลาหมึกบดนั่นแหละ งั้นถ้ามันไปถึงพ่อช่วยให้มันนั่งรอผมก่อนนะแล้วอย่าเอาเป๊ปซี่ให้มันกินละ่ะมันไม่มีความสำคัญขนาดต้องเลี้ยงน้ำอัดลมและอองฝนปิดปากหัวเรอกกึกกึกพอเขาตัดสายก็ถามว่าถ้าฝนไปนั่งรอต่อยจะได้กินอะไรมั่งเนี่ยเพื่อหัสเหลือบตาขึ้นข้างบนและเกาคอนึกอืมอาหารห้องเต้คงน้อยไปเอาอะไรดีว่าเด็กสาวยิ้มกว้าง ขอแค่น้ำก๊อกไม่ผสมน้ำมันพรายแก้วเดียวก็พอแล้วน้ำมันพรายใครเข้าเอาผสมน้ำเขาป้ายตัวต่างหากรู้ดีนี่ฝนเคยโดนบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบเด็กหนุ่มหัวเราะและยักคิ้วทำตาวาวทำไมถึงสงสัยมีอาการผิดปกติหรอก็ไม่เชิงละอองฝนเบะปากนิดๆอย่างไว้ทีเพื่อหัดระบายยิ้มเจ้าเสน่ห์ก่อนทำหน้าเสียดายแย่จังผมคงต้องไปแล้ว นัดเพื่อนดูกีต้า์น่ะเผื่อมันซื้อต่อผมจะได้ซื้อตัวใหม่เล่นกีต้า์ด้วยเหรอก็พอไหวแต่ตอนนี้กำลังคิดว่าถ้าได้กีต้า์ใหม่ก็อยากเล่นให้ฝนฟังเป็นคนแรกละองฝนพยักยิ้มจินตนาการบอกตนเองว่าถ้าพระหัสนั่งเล่นกีต้า์ก็น่าจะเป็นอะไรที่แท้สุดๆผมไปก่อนนะฝนเด็กสาวรีบลุกขึ้นก้าวนำไปเปิดประตูรั้วให้พ่อหัดก้มหน้าก้มตาย่องตามด้วยใจเต้นไม่เป็นซ้ำ อยากรู้คาถาปิดตาคนจะได้ภาวนาอย่าให้มีสายตาในบ้านคู่ใดๆเห็นเขาแม้แต่เงาอาการรีบร้อนเดินไม่เหลียวหลังคงไม่เป็นที่ผิดสังเกตสำหรับพระองฝนเพราะเขาหลอกว่าจะรีบกลับไปหาเพื่อนพอพ้นเขตรั้วบ้านมาได้พฤหัสก็เป่าปากครูสัมผัสรู้สึกที่ปลอดโปร่งบอกเขาว่าไม่มีใครในบ้านทราบความเคลื่อนไหวขณะเขาเดินออกมาและหากภายในสิบนาทีนี้ไม่มีสายเรียก เพื่อเอาเรื่องจากอเวราสัมผัสที่หกของเขาก็คงทำงานถูกต้องแม่นยำเกือบบรรลัยแล้วไงใครจะไปน,นึกฝันว่าจอมใจของเขาเป็นคนสนิทของอเวราทีนี้ทำอย่างไรดีเพื่อหัดเกาหัวคิดหนักที่เขาจีบละองฝนจนเข้าบ้านได้ก็ด้วยประสงค์เดียวคือปรากฏตัวให้นัชเลเห็นบ่อยๆด้วยความเชื่ออำนาจเสน่ห์แห่งตนที่อาจสะกดสาวไหนๆให้หลงได้หมด ขอเพียงพบเจอเป็นประจำเท่านั้นการใช้ละอองฝนเป็นสะพานอาจดูล่อแหลมอยู่สักหน่อยแต่เขาก็วางแผนไว้แล้วว่าจะส่งต่อให้เพื่อนอีกคนที่มีฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันกะจัดฉากให้เหมือนละอองฝนเป็นฝ่ายทิ้งเข้าไปหาคนใหม่ส่วนเขาก็มีน้ำใจนักกีฬาพอคบกับหล่อนในฐานะเพื่อนต่อถึงตรงนั้นคงมีโอกาสคุยกับนชเลได้หลายคำแล้วก่อร่างสร้างสายใยสัมพันธภาพ ให้หล่อนวันไว้ได้ระดับหนึ่งแล้วนี่คือเส้นทางหินที่สุดนับแต่จีบสาวมาแต่เขาก็ยินดีลงทุนและทำใจยอมกระทั่งรอเป็นปีเขาพิสวาดนัชเลขนาดนั้นทว่าวันนี้เรากับแผ่นดินไหวให้ทุกสิ่งพังครืนฟ้าแกล้งหรือยอย่างไรจึงส่งเอเวรามาเป็นญาติของนัชเลศรัทธาที่มีต่อคำว่าบังเอิญมาช้านานเหือดแห้งหายหนไปจนสิ้น ต้องมีอะไรสักอย่างที่อยู่เบื้องหลังความประจบเหมาะอนนาเจ็บปวดนี้แต่ต่อให้คนช่ำชองเรื่องโยนโทษอย่างที่สุดก็คงกรอกตาอึกอักนึกไม่ออกว่าจะหาใครมาเป็นแพทรับบาปดีกับอุบัติเหตุที่ปรากฏเพื่อหัสคิดคิด,คดและคิดกรณีของอเวราแตกต่างจากละอองฝนคืนให้นัชเรรู้เรื่องระหว่างเขากับอเวราทุกอย่างก็พังพินาศหมดรูปเท่านั้น เขารักนัชเลร,รักจริงๆใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างยิ่งอื่นหมื่นแสนแม้นจรจาพาทีกี่พันคำก็ไม่ทาให้เขาหลงรักได้เท่าคุยกับหลอนเพียงสองสามคำเขาเองยังไม่รู้เลยว่าทำไมตัวเองคลั่งใครใครสักคนได้ขนาดนี้จะมีคำอธิบายใดดีไปกว่าได้เคยเป็นคู่สร้างคู่สมร่วมอภิรม์กันมาแต่ปางก่อนเล่าและเพราะปักใจเชื่อเช่นนั้น พฤหัสก็ไม่คิดว่าจะยอมให้สิ่งใดมาเป็นอุปสรรคขัดขวางความรักของเขาได้อย่างเด็ดขาดเอาเวลาร่วมรับประทานอาหารเย็นกับครอบครัวของรสรินพ่วงเวลานี้บ้านพี่สาวหล่อนดูอุ่นหนาฝาคั่งขึ้นกว่าเดิมเพราะนอกจากหล่อนแล้วยังมีจองเลิกม,มาร่วมวงอีกหล่อนเห็นเขาเป็นครั้งที่สองแต่ต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กันได้เรากับเป็นเครือญาติกันรู้ว่าเลิกเก่งคอมอย่างนี้ วันหลังน้าคงต้องขอให้บริการบ้างแล้วนั่นเป็นประโยคเดียวที่มีต่อเขาระหว่างร่วมโต๊ะด้วยความยินดีครับน้าเคก้กและนั่นก็เป็นประโยคเดียวที่จองเลิกตอบอเวลาต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกร่วมกันประการหนึ่งคือไม่เป็นส่วนเกินของบ้านหลังนี้นั่นจึงก่อให้เกิดไมตรีจิตโดยง่ายแม้ทักกันแค่หนึ่งคำเอาเวาลารอบชำองมาทางน้เลกับจองเลิกบ่อยๆ หลานสาวของหล่นก้มหน้าก้มตาอยู่กับจานข้าวไม่ค่อยหันไปใส่ใจแฟนหนุ่มเท่าใดนักวันนี้ท่าทางอาจมีเรื่องไม่ได้อย่างใจอะไรสักอย่างแต่แม้มีอาการหมางเมินอยู่เล็กๆเช่นนั้นอากาศรอบตัวคู่รักคู่ใหม่ก็ยังดูสดช่ำอย่างน่าอิจฉาเห็นแล้วทำให้อยากมีบ้างคือได้เข้าคู่กับใครสักคนแล้วก่อบรรยากาศน้าอบอุ่น น่าเชื่อว่าทุกปัญหาสามารถคลี่คลายไปในทางดีได้เสมอหญิงสาวถามตัวเองว่าเคยมีช่วงเวลาชนิดนี้บ้างไหมมีใครสักคนที่ทำให้เชื่อว่าจะรักและปักใจกับหล่อนเพียงคนเดียวไปจนตายคำตอบที่น่าตกใจคือไม่เคยในวัยเดียวกับนัชเลหล่อนโหยหาเจ้าชายในฝันยิ่งกว่าอะไรอื่นความสมบูรณ์แบบดุจเทวดาจำแรงต้องมาก่อนเสมอ หล่อนไม่แม้แต่จะคิดถึงความเข้ากันได้และสัมพันธภาพอันปรองดองที่ยาวนานและนั่นก็กลายเป็นเครื่องเสพติดทางนิสัยอย่างหนึ่งที่เหมือนเข็ดแต่ก็แก้ไม่หายเมื่อรู้จักนัชเลพอควรหล่อนได้แง่คิดว่าการที่ผู้หญิงจะเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนนั้นขึ้นอยู่กับนิสัยใจคอของตัวผู้หญิงเองเป็นอันดับแรกย้อนไปเมื่อหล่อน17เเท่านัชเล หากเห็นผู้ชายหน้าตาแบบจองเลิกก็คงเมินสนิทเพราะวันๆหมกมุ่นอยู่กับเสียงวิจารณ์ของสหายไฮโซว่าใครหล่อกว่าใครใครรวยกว่าใครและใครมีความดึงดูดทางเพศสูงกว่าใครที่จะให้ชายตามาแลหรือเสียเวลาคิดถึงหนุ่มระดับจองเลิกสักแวบ,บนั้นฝันไปเถอะ และจนทุกวันนี้ก็ยังทําใจรับผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาประมาณจองเลิกไม่ลงอยู่ดีคงต้องรอให้หล่อนใกล้ขึ้นคานเสียก่อนกระมังใจถึงจะเล็งที่คุณสมบัติภายในก่อนยอมแพ้ให้แก่คุณสมบัติภายนอกดังที่กำลังเป็นหลังอาหารมื้อเย็นผ่านไปรสสรินก็พาน้องสาวมาเดินดูลมชมดาวนอกตัวบ้านหล่อนเงียบ รอแม่น้องสาวคนสวยเปิดปากระบายอะไรออกมาก่อนแต่จนแล้วจนรอดก็มีแต่ความเงียบรสรินจึงต้องเป็นฝ่ายเปิดฉากด้วยการเดาวันนี้เขาไม่ว่างเหรอเอาเวลาก้มหน้างุดหลายวันที่ผ่านมาแบบว่าเมินเมินกันอยู่นะคะไม่ค่อยบอกไม่ค่อยรู้ความเป็นไปเท่าไหร่โรสรินรู้อยู่ก่อนแล้วว่าอะไรเป็นอะไร หล่อนถามเพื่อให้น้องสาวเริ่มเปิดปากเท่านั้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็คงพรั่งพลูออกมาเป็นชุดเองหล่อนแค่งเงียบรอฟังอย่างเดียวพี่น้องพูดอะไรหน่อยสิคะรสรสลินเบิกตาน,นิดหนึ่งอย่างผิดคาดเล็กน้อยเธอจะให้พี่พูดอะไรอะไรก็ได้ด่าเค้กให้สำนึกก็ได้สาวใหญ่พินหน้าออกข้างทางครู่หนึ่งก่อนเบนกลับมามองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตามปกติเอาเป็นว่าพี่ถามเค้กก็แล้วกัน รู้ตัวหรือ,อยังว่าใช้ชีวิตมาถึงไหนแล้วเอาเวลานิ่งคิดสมองค่อยๆเริ่มทำงานเหมือนมอเตอร์ที่แข็งค้างค่อยๆกลับหมุนใหม่อีกครั้งมาถึงจุดสรุปจุดหนึ่งมั้งคะสรุปว่าน้องสาวนิ่งอั้นก่อนกลั้นใจตอบเค้กเพิ่งรู้สึกว่าเซ็กเหมือนกับเด็กมันดึงดูดใจให้หลงเข้ามาอยู่ในวังวนทุกข์ไม่รู้จบแล้วตอนนี้เค้กก็เป็นเหยื่อหน้าโง่ตัวหนึ่ง รสรินยิ้มเล็กน้อยถ้าเหยื่อโง่จริงก็ไม่มีทางรู้ตัวหรอกว่าเป็นเหยื่อและจะไม่คิดดิ้นรนหาทางหนีด้วยเอาเวลาก้มหน้านิ่งกระพริบตาปริบๆใจเค,ค้กเหมือนยังไม่อยากหนีจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามถ้าไม่คิดหนีวันนี้เธอไม่มาที่นี่ด้วยท่าทีแบบนี้หรอกเว้นวักไปอึดใจก่อนสำทับด้วยหางเสียงคมกริบเลิกคบเธอจะได้ไม่ต้องเป็นทุกต่อ คำพูดของสาวใหญ่เรียบง่ายคล้ายสั่งให้อีกฝ่ายเอากันไกลตัดกระดาษแต่ฝ่ายรับคำสั่งฟังแล้วถึงกับก้าวเท้าช้าลงจนใกล้หยุดเดินเค้กจะพยายามค่ะพี่น้องแค่พูดก็รู้ตัวแล้วว่าฝืดฝืนปานไหนหล่อนมีความทุกข์อยากพ้นทุกข์แต่ก็ยังหวงเหตุแห่งทุกข์ก็เหมือนเต็มใจจะรักษาความทุกข์เอาไว้ทั้งนี้ก็ด้วยรสชาติชวนเสพติดของเนื้อทุกขนั้นโดยแท้ รสริรินพยายามรักษาความสงบเย็นเปิดใจกว้างด้วยความอย่างรู้ว่ากระแสความสุขจากเมตตาจิตของหล่อนจะกล่อมคลื่นความทุกข์ในใจน้องสาวให้เบาบางลงได้ไม่มากก็น้อยเธอจะเลือกแฟนแบบไหนให้ตัวเองก็ตามรู้ไว้เถอะว่าเธอไม่ได้เลือกแค่คนเธอกำลังเลือกใจตัวเองด้วยเขาเป็นแบบไหนใจเธอก็จะค่อยๆเป็นแบบนั้นถ้าเขาเอาแต่สนุกใจเธอ ก็อยากเอาแค่สนุกด้วยถ้าเขาฉาบฉวยใจเธอก็ฉาบฉวยตามถ้าเขาเป็นเด็กใจเธอก็จะถอยกลับลงไปเป็นเด็กได้อีกสำหรับเจ้าหมอนี่มันเข้ากับตัวตนที่แท้จริงของเธอเสียที่ไหนเค้กต้องเพ่งเล็งให้เห็นโทษของการครบหาเด็กมากๆมันถามตัวเองจนกว่าใจมันจะได้ยินจะให้ถามว่าอะไรคะขอแบบกระทุ้งใจได้แรงหน่อยก็ดีก็เช่น รู้ตัวหรือ,อยังว่ายุ่งกับเด็กเอาเวลาหัวเราะเหอเถ้าอันนั้นเค้กถามตัวเองมาหมื่นครั้งแล้วละมัง้งใจไม่เห็นจะมีท่าว่าได้ยินสักทีหรือถึงได้ยินมันก็เฉยเสียจนน่าจะด้านไปแล้วน้ำเสียงนั้นหงอยเสียจนรสสิรินนึกสงสารขึ้นมาอีกยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกหน้ามันมีอีกหลายคำถามวนเวียนอยู่ในหัวนะคะพี่น้องเช่นตกลงนี่เราจะต้องเวียนว่าอยู่กับ การเจอผู้ชายทิ้งขว้างไปตลอดชีวิตหรือเปล่าเค้กไม่เข้าใจทำไมเวรกรรมส่งแต่ผู้ชายห่วยๆมาให้เลือกตลอดปลายประโยคเค้นเสียงด้วยความแค้นชะตากรรมของตนซึ่งรสสิรินก็รู้สึกเห็นใจแต่ไม่ทราบจะหาใครเหมาะทั้งตัวเหมาะทั้งใจมาประเคนให้ถ้าวิธีคิดวิธีฝันถึงผู้ชายของเธอเปลี่ยนแปลงตัวเลือกที่เข้ามาก็อาจเปลี่ยนไปถ้ายังคิดเป็นแฟนกับผู้ชายเจ้าชู้นะ่ะ ลืมได้เรื่องหวังเป็นหนึ่งเดียวของเขาอย่างมากเธออาจเป็นหมายเลขหนึ่งครู่หนึ่งแล้วที่สุดก็เลื่อนอันดับไปเป็นหมายเลขสองหรือกระทั่งสามอยู่ดีเอาเวลาก็มองพื้นยอมรับเสียงอ่อยนี่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เค้กเกลียดตัวเองเค้กพยายามเปลี่ยนวิธีคิดแต่ไม่สามารถเปลี่ยนวิธีที่รู้สึกได้เลยและความรู้สึกตัวเดียวก็ไม่พาให้เค้กไปถึงไกลถึงไหนเสียที รสลินเงยหน้ามองดวงจันทร์เฉยไม่โต้อตอบอะไรพูดไปพูดมาเหมือนพายเรือในอ่างเอาเวลาหัวเราะและยิ้มแย่สงสัยเค้กมารบกวนให้พี่น้องเหนื่อยเปล่าอีกแล้วในที่สุดเค้กก็จะต้องหลงวนอยู่กับอ่างใบเดิมโรสลินกำลังมืออ่อนเท้าอ่อนคิด,ค,ดคิดเช่นนั้นอยู่เหมือนกันเลยรับง่ายๆนั่นสิสองพี่น้องมองหน้ากันในเงามืดครู่หนึ่งก็หัวเราะเอ่อยเอ่อยขึ้นมาพร้อมกัน ในห้องทำงานชั้นล่างซึ่งกลายเป็นสถานที่เรียนพิเศษมาระยะหนึ่งบัดนี้นัชเลกำลังนั่งหน้ามุ้ยกับแฟนหนุ่มตามลำพังต่างฝ่ายต่างเงียบกระทั่งเด็กสาวหมดความอดทนเอาไงดีเนี่ยวันนี้ไม่มีอารมณ์เรียนแล้วเลิกกลับไปก่อนเถอะแม้จองเลิกมาตั้งแต่ก่อนเย็นนัชเลก็ต,ต้องต้อนรับขับสู้อเวราโดยพาไปคุยกันเป็นส่วนตัวในห้องนอนของหล่อนทิ้งแฟนหนุ่มให้นั่งคนเดียว ในหนึ่งเป็นการทําโทษที่เข้าพานักเลงผู้หญิงมารู้จักกับพี่สาวหล่อนจนได้เรื่องขนาดเอาตัวเข้าบ้านกันแล้วเด็กหนุ่มยิงคําถามตรงๆยังขุนเราอยู่หรอแล้วเขาก็ได้คําตอบตรงไปตรงมาจากแฟนสาวเช่นกันใช่จองเลิกทําตาโตยื่นมือออกมาโบกช้าๆพยายามเรียนท่านักสะกดจิตผู้น่าเกรงขามโอมจงหายโกรธโอม ภาพที่กระทบตาทำให้นัชาเลเส้นตื้นได้กระทันหันแต่ทิฐิจากความขุ่นเคืองรั้งเสียงหัวเราะไว้ครู่หนึ่งก่อนกลั้นไม่อยู่ต้องคลายสีหน้าปล่อยเสียงหัวเราะยาวออกไปและพอหัวเราะเสร็จก็แก้เก้อด้วยการยกมือทุบไหล่เขาอักใหญ่ลูกเล่นชักแพรวพราวนะจองเลิอกอมยิ้มเขาเรียนรู้เร็วและทราบว่าผู้หญิงจะหายกโกรธก็เพราะได้หัวเราะขำนี่เองเราจะพยายามพูดให้เจ้าต่อยเลิกคบกับฝนเอง เด็กสาวหน้างอขึ้นมาอีกแต่ไม่ขนาดหันหนีกันเริ่มยอมสบตากับเขาแบบเป็นงานเป็นการฝนจะได้แค้นทายข้ามชาติเลยนะสิแล้วจะให้เราทำยังไงบอกมาเลยเปลี่ยนแผนจากสร้างเครื่องพยากรกรกรมมาเป็นเครื่องย้อนเวลาดีไหมจะได้กลับไปแก้ไขเหตุการณ์เสียใหม่นัชเลหัวเราะในลำคอความจริงอารมณ์เย็นลงมากแล้วและเริ่มเห็นว่าหลอนอาตีตนไปก่อนไข้เกินงามอยู่สักหน่อย แม่อธิบายตัวเองยังยากเลยว่าทำไมถึงเป็นเดือดเป็นร้อนเกินการขนาดนี้นี่หล่อนเล่นงานแฟนหนุ่มซสียราวกับรู้ดีว่าวันหนึ่งละองฝนต้องเจ็บเจียนขาดใจฉะนั้นอาทิตย์หน้าพี่สาวหล่อนอาจตาสว่างเลิกคล้องแวะกับเพื่อหัดไปเองก็ได้ถ้าเครื่องพยากรกรรมของเธอสาเร็จและสามารถบอกได้ว่าใครคิดมาดีหรือมาร้ายอย่างไรก็เหมาะเลยนะเด็กสาวรำพึงด้วยหางเสียงทอดอ่อนกว่าเดิม และพอพูดถึงเรื่องพยากรกรรมจองเล่ก็ทำท่ากระตือรือรน้นสองวันนี้เราเพิ่งได้ไอเดียคืบหน้านะ่ะหน่วยตาของนัชเลพลอยเบิกกว้างยังไงเหรอวันก่อนเรามองวิบากกรรมในแง่ของเหตุการณ์ดีร้ายที่เข้ามากระทบตัวอย่างเช่นเศษแก้วที่วางรอให้เราเหยียบในห้องน้ำทีนี้กลับไปนั่งคิดทบทวนอยู่นานก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างหนึ่งคือวิบากกรรมในรูปของเหตุการณ์ดีร้ายนั้น เป็นสิ่งที่ตรวจจับได้ยากเราควรเริ่มจากเบสิกคือวิบากกรรมในรูปที่ตรวจจับได้ง่ายกว่านั้นเอาแบบที่เป็นรูปประทหน่อยแล้วค่อยขยายผลไปหาสิ่งที่เป็นนามธรรมภายหลังน่าจะดีเธอหมายรูปร่างหน้าตาจองเริ่มพง,งกศรีรษะใช่หลังจากอ่านทบทวนรายละเอียดในหนังสือเลือกเกิดใหม่ที่ซายให้เรามาเราได้ข้อสรุปอย่างหนึ่ง คือวิบากกรรมจากอดีตชาติที่ปรากฏชัดเจนที่สุดก็คือร่างกายของพวกเรานี่เองทั้งในแง่ศักยภาพแบบมนุษย์ซึ่งวิเศษกว่าสัตว์โลกชนิดอื่นทั้งในแง่ของความเป็นหญิงเป็นชายซึ่งมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันและทั้งในแง่ความงดงามระหว่างชิ้นส่วนต่างๆหากเรามีวิธีวัดคุณภาพสิ่งเหล่านี้ได้ก็น่าจะตีค่าถูกว่าทุนเก่า อันเกิดจากทานและศีลที่แต่ละคนพกติดตัวมาจากชาติก่อนๆน,นั้นหนักเบาสักประมาณไหนในตาหนชาเลทอแววเจิดจ,จรัสขณะคิดตามและพยายามเดาหมายถึงถ้าสำเร็จพอใครขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนักกรรมจะมีตัวเลขบอกว่าบุญหนักเท่าไหร่บรรทุกบาปมากี่ตันอะไรประมาณนั้นเหรอเรื่องรูปแบบเครื่องพยากรกรรมยังคลุมเครืออยู่ยังคิดไม่ออก ข้อนี้แค่หาความเป็นไปได้ว่าจะตีค่าวิบากกรรมอย่างเป็นรูปธรรมก่อนเท่านั้นเจองเลิกตอบแล้วยิ้มเฉยอย่างเห็นอนาคตว่าตนต้องเจอศึกหนักอีกนานเราลองเอารูปร่างหน้าตาคนเป็นพันๆรวมตั้งภาพสัตว์มากมายมาวางเทียบกันเพ่งพิษด,ดูทีละคนทีละตัวด้วยการตั้งความเชื่อไว้ว่าสิ่งที่เห็นคือวิบากกรรมของแต่และชีวิตก็ได้ข้อสรุปอย่างหนึ่ง คือจิตเรารู้จักกรรมวิบากเบื้องต้นของมนุษย์ได้ผ่านกิเลสธ,ธรรมดาธรรมดานี่เองฟังที่แรกนัชเลเกือบนึกค้านเพราะเท่าที่ท,ทราบมากรรมวิบากเป็นสิ่งถูกรู้ได้ต่อเมื่อจิตผ่องแผ้วบริสุทธิ์จากกิเลสหย,ยาบๆเท่านั้นแต่ก็เงียบฟังแฟนหนุ่มด้วยความเชื่อว่าเขาคงมีแนวคิดบางอย่างที่ควรรับไว้ก่อนก่อนอื่นใดจองเลิกขยายความต่อ เทียบแล้วกายมนุษย์ดูสูงส่งกว่ากายของสัตว์เผ่าพันธุ์อื่นทั้งหมดเพราะมีกายตั้งตรงหยัดยืนด้วยสองขาและส่วนหัวตั้งเด่นบนจุดสูงสุดลักษณะกายที่สามารถยืดเป็นเส้นตรงตั้งฉากกับพื้นโลกทําให้เกิดความสง่าพาเผยและก่อให้เกิดความทนงว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งไม่ให้ความรู้สึกต่ําต้อยแบบสัตว์ที่ต้องคลานสี่ตีนทดลองง่าย ถ้าเราก้มลงคลานสีเท้าใจจะรู้สึกว่าความสูงสง่าหายไปในทันทีและจิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายคงรู้สึกตรงกันเด็กสาวคิดตามแล้วยิ้มหมายความว่าอัตภาพที่ทำให้ถนงหลงหยิงในอัตภาพเป็นเครื่องชี้ได้ว่ามนุษย์กำลังเสวยวิบากด้านดีเนื้อสัตว์อื่นที่มีอัตภาพต่ำต้อยอย่างนั้นใช่ไหมใช่นอกจากนั้นภาวะของเพศ ยังเป็นเครื่องเปรียบเทียบให้เห็นได้ว่าระหว่างชายกับหญิงใครต้องลำบากกว่ากันเป็นชายดูสบายไปหมดแต่เป็นหญิงนั้นอย่างที่สายคงรู้ดีโตขึ้นหน่อยก็ต้องมีประจำเดือนพอถึงเวลามีครอบครัวก็ต้องเป็นฝ่ายตั้งท้องหนักอึ้องทั้งตัวไปเกือบปีเรียกว่าแบกภาระหนักในการสืบสายเผ่าพันธุ์มนุษย์ยิ่งกว่าฝ่ายชายมากนอกจากนั้นยังต้องระวังเนื้อระวังตัวจากภัยทางเพศ เรียกว่ามีกายเป็นสมบัติที่อาจนำภัยมาหาได้ง่ายๆน้เลพยักหน้าทายก็เคยนึกว่าลักษณะประจำเพศเหมือนเครื่องฟ้องว่าใครมีวิบากต้องเสวยมากกว่ากันเป็นหญิงดูเสียเปรียบไปหมดแล้วก็เป็นที่มาของการอยากสบายแบบชายบ้างข้อสังเกตสุดท้ายของเราคือความงามทั้งเครื่องหน้าทั้งสัสดส่วนรูปร่าง แต่ละคนจะทำให้เพศตรงข้ามเกิดความชอบใจแตกต่างกันเรียกว่าระดับราคะในใจคนอื่นนี่เอามาเป็นเครื่องวัดได้ว่าใครบุญมากบุญน้อยแค่ไหนถ้าทำให้ใครๆชอบใจได้ในทันทีที่พบเจอเหมือนอย่างทรายก็ตีค่าว่าบุญมากแต่ถ้าทำให้ใครๆมองผ่านเพราะพื้นๆหลโหๆเหมือนอย่างเราก็ตีค่าว่าบุญน้อยเด็กสาวอมยิ้ม มีการแขวะตัวเองด้วยถ้าเราจับอวิบากกรรมขั้นพื้นฐานเหล่านี้เป็นตัวตั้งหาทางแปลสิ่งที่เห็นง่ายๆออกมาเป็นค่าตัวเลขได้ก็ถือว่ามีเบสิกสำหรับต่อยอดต่อไปเพราะเราเชื่อว่าข้อมูลเกี่ยวกับกรรมในอดีตและแนวโน้มของเหตุการณ์ดีร้ายในอนาคตเมารวมอยู่ครบถ้วนแล้วกับตัวเราในวินาทีนี้เองถ้าเราได้ข้อมูลจากปัจจุบันละเอียดที่สุด ก็อาจใช้เป็นกุญแจเปิดเผยทุกเรื่องที่อยากรู้ในอดีตและอนาคตไปด้วยจองเลิกเอ่ยจากมุมมองและความเชื่อของคนคร่ำวอดอยู่ในวงการเจาะข้อมูลมาช้านานคือขอให้ได้ก้อนข้อมูลมาสักชุดหนึ่งเถอะศึกษาดีๆย่อมใช้เป็นป้ายบอกทางสืบหาอาดีตรวมทั้งอาจเป็นลูกแก้ววิเศษบอกอนาคตได้ในตัวเองพร้อมเสร็จฟังเลิกพูดแล้วก็ทำให้ทายฉุกคิดเหมือนกันนะ นัชเลสารตากับแฟนหนุ่มด้วยประกายเจตนาที่จะทำให้รู้ว่าหล่อนปลื้มเขาคือตลอดเวลาทั้งชีวิตของพวกเราเราเห็นการแสดงตัวของวิบากกรรมอยู่ต่อหน้าต่อตาแท้ๆแต่ก็ยากจะเชื่อได้ว่าที่เห็นนั้นเป็นวิบากกรรมยังดีที่เราอาจเอาชนะข้อจำกัดที่คับแคบของหูตาด้วยสติปัญญาแบบมนุษย์นี่เอง